ผู้หญิงวิ่งเท้าเปล่าบนถนนทุกวัน เนื่องจากเธอกลัวความมืดมาก ดังนั้นเมื่อใดก็ตามที่ตกกลางคืน ผู้หญิงทุกคนสู้ชีวิตวิ่งหนีเข้าบ้าน แม้จะทำให้เกิดอุบัติเหตุทางรถยนต์ เธอไม่กล้าหยุดเลย เนื่องจากฝ่ายหญิงเข้าใจว่าต้องรีบกลับบ้านก่อนมืด มิฉะนั้นผลที่ตามมาจะร้ายแรงมาก แค่นั้นแหละ ภายใต้การวิ่งอย่างบ้าคลั่งของเธอ ในที่สุดก็รีบเปิดประตูบ้านก่อนมืด เสียงประหลาดจากปากของผู้หญิงในเวลานี้ และถอดเสื้อผ้าออกจากร่างกายขณะเดิน จากนั้นแวบหนึ่งก็ซ่อนตัวเข้าไปในห้องที่หนาแน่น ไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นในนั้น จากนั้นก็มีเสียงคำรามที่น่าขนลุกออกมา ดีที่ผู้หญิงค่อนข้างมีหลักการ ไม่เคยทำร้ายคนดีๆง่ายๆ แต่ที่แปลกก็คือเช้าวันต่อมา ผู้หญิงกลับออกมาคบกันเหมือนคนปกติ ไม่เห็นความผิดปกติแม้แต่น้อย แต่ทุกครั้งที่พลบค่ำเธอก็จะหาข้ออ้างสารพัดเพื่อจากไปก่อน ผู้ชายที่โง่เขลานั้นค่อนข้างงง ด้วยความสงสัยว่าทำไมฝ่ายหญิง จึงรีบกลับบ้านก่อนมืด ดังนั้นฉวยโอกาสที่แฟนสาวจากไป ผู้ชายเรียกแท็กซี่ขับตามมาอย่างเงียบๆ ผู้หญิงที่รีบกลับบ้านโดยไม่รู้ตัว แค่วิ่งหนีเข้าบ้านอย่างหนัก มันยังไม่เร็วนักที่จะเห็นท้องฟ้า ผู้หญิงข้ามถนนโดยไม่คำนึงถึงอันตราย ในที่สุดก็วิ่งไปที่บ้านก่อนที่พระอาทิตย์จะตกเพียงวินาทีเดียว ส่วนแฟนหนุ่มก็แอบเข้าไปด้วยความอยากรู้อยากเห็น แต่เมื่อเห็นผู้หญิงขว้างไก่เป็นๆเข้าไปในห้องลับไม่หยุด แฟนหนุ่มไม่สามารถช่วยได้จากการสอบถาม กลับถูกตำหนิอย่างรุนแรงจากเธอ ยังไม่ทันรอให้ฝ่ายชายตอบรับ ผู้หญิงล็อกประตูตาย ขณะที่ประตูหน้าต่างทุกบานในบ้านค่อยๆปิด มันสายเกินไปแล้วที่ผู้ชายต้องการจากไปในเวลานี้ กดทนความอยากรู้อยากเห็นข้างในไม่ไหว เขามองผ่านช่องประตูเข้าไปในห้องลับ เป็นผลให้ฉากตรงหน้าทำให้เขากลัวและโง่โดยตรง ไม่คิดว่าแฟนจะเป็นมนุษย์หมาป่าในตำนาน มันน่ากลัวจริงๆ